สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ปรินเตอร์นะครับ Brother นะครับ รุ่น MFC 2700 นะครับ อาการก็คือ Error Print Unable 0B นะครับผม เดี๋ยววันนี้ ผมพามาดูวิธีแก้ไขอาการนี้นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมา หน้าจอฟ้องนี่นะครับ 0B นะครับผมใช้งานไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้ไขกันนะครับผมสามารถแก้ไขเองได้นะครับผมอาการนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตรวจเช็คกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรารื้อ ฝาข้างด้านซ้ายมือเราออกเลยนะครับ จะมีฝาข้างฝั่งนี้นะครับรื้อออกเลยนะครับ นี่นะครับ พอเรารื้อฝาข้างออกแล้วนะครับ ก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ หงายเครื่องขึ้นนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ให้เรา มองไปที่ จุดนี้นะครับ หลังตัว คาปาตัวนี้นะครับ ด้านบนของคาปาตัวนี้นะครับ มันจะมี ฟิว F1 เห็นไหมครับ ที่จุดนี้นะครับ F1 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับฟิว F1 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ให้เราใช้มิเตอร์วัดดูนะครับ ใช้มิเตอร์วัดดูนะครับผม ว่าขาดไหมนะครับฟิวตัวนี้นะครับ ลองวัดดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดของผมดูนะครับ ทีนี้ผมก็ได้ทำการ วัดฟิวตัวนี้ดูแล้วนะครับ ฟิวตัวนี้ขาดนะครับผมก็ได้ทำการเช็ค ไปที่3จุดนะครับฟิวนะครับ จะมีอีกจุดนี้นะครับ เราสามารถที่จะวัดเช็คได้นะครับ เผื่อมัน มีปัญหาเหมือนกันนะครับ ฟิวที่จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี จุดนี้นะครับถ้า error ถ้าเครื่องเจอ error unable นะครับ print unable ก็เช็คฟิวพวกนี้เลยนะครับ แต่ว่าที่เจอก็คือ 0B นะครับ ขึ้นหน้าจอขึ้น 0B ก็คือฟิวตัวนี้นะครับ ขาดนะครับ ของผมวัดแล้วขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวหามาเปลี่ยนนะครับ เราหาฟิวจากตัวบอร์ดเก่าก็ได้นะครับเมนบอร์ดตัวไหนก็ได้ครับ ที่เป็นฟิวนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน ฟิวตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ เราวัดให้ดูนะครับ นี่ครับ พอเราปล่อยมันจะเป็นกลับมาเป็นเลข1นะครับ นี่ครับ พอแตะวัดมันก็จะ ถ้าไม่ขาดมันก็จะวิ่งเป็น0นะครับ พอแตะวัดนะครับ นี่ นะครับ อันนี้ก็แปลว่าไม่ขาดแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ หาฟิวส์ในเมนบอร์ดตัวไหนก็ได้ครับ ฟิวส์เล็กนะครับ มาเปลี่ยนใส่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเบอร์ตรงของมันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กแล้วก็เปิด test ดูกันนะครับว่า จะได้ไหมนะครับ เพราะว่าที่ว่าเจอก็คือมีตัวนี้นะครับขาด แต่ถ้าไม่ได้นะครับ ก็ต้องได้เปลี่ยนแผงทั้งแผงนะครับเดี๋ยวเรามาเปิด test ดูก่อนนะครับ เสียบปลั๊กก่อนนะครับ นะครับ มีเสียง warm แล้วนะครับ นี่ครับผม ก็ หน้าจอขึ้นใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวขอ test ดูสักแผ่นนะครับ นี่ครับผมก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับผม ก็ปริ้นออกมาภาพสวยนะครับ โอเคครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อาการ print unable นะครับ 0B นะครับผมแก้ไขง่ายๆนะครับถ้าเจออาการนี้ก็ลองไปทำกันดูนะครับ พอดีเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยสบายนะครับผมตอนนี้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ